สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังจากทุกคนจ๋าวันนี้นะคะ 15 กันยายน 2568 มื้อนี้วันจันทร์ จันทร์แห่งชาตินะคะ มื้อนี้วันจันทร์อีกแล้วกับแนวทางตัวเลขงามๆ ลาวพัฒนา สำหรับใครที่เป็นคอแนวทางลาวพัฒนา สาธุ มื้อนี้ขอให้ลาวพัฒนาแน่เด้อ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดน สาธุ จักว่านบหยังละซุมื้อนี่นะ นบลม นบอากาศ นบฟ้า นบฝนไปแล้ว อู้ย ขอทุกอย่าง มื้อนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นมัดรวม มัดรวมกูรูชื่อดังนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ยัน ไม่ว่าจะเป็นแอดวิทย์นะคะ วัยรุ่นสวนมะพร้าว แล้วก็แอดโตนะคะ จะอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียว ม้วนเสื่อกลับบ้านไปเลย หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ พี่เป้ก็จะมาสรุปเลขดังทะลุโลกของลาวพัฒนาให้กับพี่น้องฟังกันสู่คู่สู่คน เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือคลิปไหน หรือคลิปที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือคลิปที่ย้อนหลังไปในอดีต ก็ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตาม ไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะทุกคนค่ะ เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเท่านั้น ตามสูตรของแต่ละกูรูของแต่ละสำนักของแต่ละเพจ มื้อนี้ใส่สีแดงแรงฤทธิ์ มื้อนี้สีแดงแบบเจิดจรัส เฮาสิเฮง เฮาสิปัง เฮาสิได้ เฮาสิโดนกันกับลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ เราจะไปกันที่ของไผก่อนล่ะ จะไปกันที่ลาวพัฒนาของอาจารย์ยันนะคะ ซึ่งอาจารย์ยันเพิ่นก็ปล่อยมาแหละ ตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อก่อนนั่นแหละนะคะ ปฏิทินหวยลาวอาจารย์ยัน วันที่ 15 กันยายน 2568 นะคะ อาจารย์ยันให้มาก็คือเด่น 4 และ 9 เด่น 4 และ 9 นะคะ 42 45 48 49 92 95 98 99 นะคะ 42 45 48 49 92 95 98 99 ชุดคัดเน้นๆ 47 และ 97 นะคะ ชุดคัดเน้นๆ 47 และ 97 ถ้าใครที่เป็น FC อาจารย์ยัน ชื่นชอบแนวทางของอาจารย์ยัน สายแคป แคปจ้ะ สายจด จดจ้ะ ทุกคนจ๋า ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดนกับแนวทางตัวเลขสวยๆ ของอาจารย์ยันนะคะ ทุกคนค่ะ และเราจะไปกันต่อที่วัยรุ่นสวนมะพร้าววัยรุ่นสวนมะพร้าวก็ปล่อยตัวเลขสวยๆออกมาแล้วสำหรับแนวทางลาวพัฒนา 15 กันยายน 2568 ก็คือใครชอบตามไม่ชอบผ่านสายแคบแคบจะจดจดจ้ะให้เด่น 7 และ 6 นะให้เด่น 7 และ 6 ชุด 2 ตัว 7616 นะคะ 7616 3076 นะคะ เบิ้ลเบิ้ลเพิ่นว่าจังซี่เด้อาจสิมีเบิ้ลมื้อนี้วันพระนะคะ 6677 นะคะ 366 377 6677 366 377 ชุด 2 ตัว 76 และ 16 ชุดวิน 4 ตัว 3076 สำหรับวัยรุ่นสวนมะพร้าว มื้อนี้วันพระ วันพระนี่บ่เบิ้ลก็หามนี่แหละมั้งเนาะอ่ะมันเป็นไปได้หมดทุกตัวทุกคน ตั้งแต่ 00 ฮอด 99 ตั้งแต่ 00 ฮอด 99 เพิ่นใส่เลขตั้งแต่ 0 ฮอด 9 ใส่ลงไปสู่หน่วย ใส่ลงไปสู่หน่วยหมู่เฮาเจ้าข่อยพากันซื้ออยู่เมืองไทยพี้เลขออกอยู่เมืองลาวผู้อยู่เวียงจันทน์ผู้ <laughs> จักมื้อสิไปอยู่ดอกวะ เป็นตาไปอยู่เด้เนาะ <laughs> เป็นตาไปอยู่เด้เนาะมานี่ก็สิไปเบิ่งของแอดวิทหลายๆคนรู้จักแอดวิทนะคะก็ถือว่าให้เข้าบ่อยเดินดีเหมือนกันกับแอดวิทแอดวิทเพิ่นให้งวดเมื่อกี้ก็จะเป็น 88เนาะงวดนี้นะคะก็จะเป็นชุด 4 ตัวนะคะชุด 4 ตัวของแอดวิทคือ 08 07 98 97 นะคะ 08 07 98 97 ของแอดวิทนะคะตัวเลขสวยนะ คือสิเห็นกันอยู่ดอกเนาะเบิกปากเอาเด้อมันตัวน้อยก็ได้08 07 98 97 กับแอดวิทนะจ๊ะทุกคนจ๋าใครที่เป็น FC แอดวิทก็แคปแล้วจดนะจ๊ะ เราจะไปกันต่อแบบเร็วๆไวๆสำหรับแอตโตแอตโตก็ให้มาทั้งชุด4ตัว3ตัวและ2ตัว4ตัว3ตัวและ2ตัวของแอตโตใครที่เป็น FC ของแอตโตนะจ๊ะทุกคนจ๋าให้มาเด่น9วิ่ง9รูด9เด่น9วิ่ง9รูด9 96 97 98 18 19 09นะคะ96 97 98 18 19 09สำหรับชุด2ตัวของแอตโตชุด4ตัวก็1997 1997ของแอตโตเนาะสำหรับชุด3ตัวก็จะเป็น996นะคะ997 896 897 996 997 896 897สำหรับแอตโตชุด3ตัวและ2ตัวเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลกราบขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุคนที่รับชมคลิปของพี่เปที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปไม่ว่าวันนี้คุณจะซื้อเลขไหนก็ตามขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนขอให้คุณมีโชคแบบยิ้มแก้มปีใน สองทุ่มครึ่ง ว่ามื้อนี้ขอคือว่าเป็นทางการแห้งแถววะ <laughs> คืออยู่ในมื้อนี้คือเว้าไหลหลัวไหลลวงเป็นทางการ หรือเมากาแฟซั่นบ่ หากะมาแต่วัด หากะมาแต่วัดก็เลยแบบว่า มาสายแหน่จักหน่อย มื้อนี้หลวงพ่อว่า อันนะ โยมเป้ อันนะ ขออันนะ ขอประตูวัดแหน่ ว่าซั่นแหละ <laughs> พี่น้อง กฐินออกพรรษานี่ มาเฮ็ดประตูวัดนำกันเด้อ มาร่วม มาโฮมบุญ ถืกเลขก็มาโฮมบุญกันคนละ 5 บาท 10 บาท มาเฮ็ดประตูวัดนำกัน อัน เขาไปอันนะ มีคนเขาไปลักอันประตูวัดเพิ่น มันบ่มีเนาะ มีแต่เป็นซุ้มประตูโขงเนาะ มันบ่มีประตูวัดปิด แล้วบัดนี้ เขาไปลักหม้อ ลักหม้อ ลักชาม ลักแบบ ลักเตาแก๊สว่าซั่นล่ะ ก็เลยว่าอยากได้ประตูว่าซั่น ประตูมาปิดว่าซั่น กลางคืนมันจั่งแบบ กลางคืนจั่งได้ปิดไว้ มันจั่งแบบบ่สะดวกเข้าสะดวกออก วัดบ้านนอกพี่น้อง <laughs> วัดบ้านนอก วัดบ้านนอกเป็นจั่งซี้แหละ มันบ่คือวัดใหญ่ในเมืองเพิ่นเนาะ คนไปเฮ็ดบุญหลาย วัดบ้านนอกอะ มีแต่ชาวบ้านอ้อมๆ แอ้มๆ นะมื้อนี้แหละเนาะ แล้วจั่งว่ากัน ให้มีโชคมีลาภก่อนเนาะพี่น้อง ก็ว่าเดี๋ยวสิบอกบุญพี่น้องเพิ่นให้เด้อ ว่าหลวงปู่ว่าเป็นจั่งใดก็ได้ ว่าซั่นละ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ฮั่ง ขอให้มี ขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย